วันนี้เรายังคงอยู่กับประเด็นความเสี่ยงการทุจริตที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน ซึ่งโดยปกติแล้วโครงการเหล่านี้เรามักจะพบปัญหาต่างๆในการก่อสร้าง ทั้งการก่อสร้างที่ล่าช้าและกินระยะเวลายาวนานเกินกว่าที่กำหนด แต่เคสนี้น่าสนใจตรงที่มีการก่อสร้างแล้วเสร็จตามกำหนด แต่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมเสียหายไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และมีการซ่อมแซมบ่อยครั้งค่ะ เรากำลังพูดถึงโครงการก่อสร้างถนนฝายคลองท่าแพ ซึ่งวันนี้ TaC Team ได้ลงพื้นที่จังหวัดสตูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถอนหมุดความเสี่ยงหยุดคอร์รัปชันวันนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความจริงกันค่ะ ด้วยสื่อออนไลน์ใช้ชื่อเพจชมรมสตรองต้านทุจริตภาคใต้ ได้นำเสนอข้อมูลเรื่องกรณีการจัดทำโครงการก่อสร้างถนนฝายคลองท่าแพ งบประมาณกว่า เก้า ล้านบาท ของสำนักงานโครงการชลประทานจังหวัดสตูล โดยตั้งข้อสังเกตการก่อสร้างโครงการดังกล่าว ซึ่งแล้วเสร็จมาประมาณ หก เดือน แต่สภาพถนนเกิดการชำรุดเสียหายอย่างรวดเร็ว ใช้งานได้ไม่เต็มวัตถุประสงค์ในบางส่วน ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านผู้ใช้เส้นทางนี้ และมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
หลักๆเลยเนื่องจากว่าเป็นเป็นถนนบนคันคลอง การก่อสร้างหรือสเปคของงานเนี่ยมันก็รองรับในส่วนของรถในเรื่องของการขนย้ายผลผลิตทางการเกษตร ปรากฏว่ามีรถบรรทุกนะครับซึ่งเกินน้ำหนักกำหนดสเปคไว้ที่ หก ตัน ก็เกิดทำให้การชำรุดเสียหาย
หลังจากที่ว่าสามเดือนมาซ่อมนะคะ ตอนนี้ถนนพังอีกแล้วไม่ถึงปีนะก็เป็นหลุมอย่างที่เห็นนะคะ เราก็ไม่เก่งในด้านนี้แต่ถ้าดูการทำเขาทำเร็วมาก การขูดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหมือนเส้นนี้เส้นนี้เราดูทุกวันจะลาดแล้วนะพรุ่งนี้แต่ไม่ค่ะพอเขามาเทสปุ๊บเหมือนไม่ผ่าน ขูดใหม่บดใหม่บดอัดใหม่ จริงๆรถน่ะต้องผ่านทางนี้แล้วก็ออกทางโน้นมันเหมือนกันทางนี้สร้างก่อนเป็นปี แต่ว่าถนนเส้นนี้ไม่พังค่ะ จะไปพังถนนเส้นข้างหน้าแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ถึงสามเดือนก็พังเร็วเหมือนกันค่ะ สร้างเร็วก็พังเร็ว
อยากให้ใช้รถให้ถูกกับประเภทของถนนนะครับ ซึ่งเขาทำข้างบนดียังไงนะฮะถ้ารถบรรทุกเกินอ่ะมันก็พังรถเขาวิ่งเยอะมากวันหนึ่งสี่ห้าสิบเที่ยว การดูแลรักษาการห้ามรถบรรทุกหนักเข้ามาเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบมีมาตรการอะไรหรือเปล่า
มาตรการการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็รับว่าจะประสานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาซ่อมแซม ซึ่งเราจะใช้แนวแนวทางในส่วนของรัฐศาสตร์มากกว่านิติศาสตร์ก่อน เพื่อที่จะลดความขัดแย้ง แล้วก็จะให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ร่วมกับภาคราชการได้อย่างมีความสุขนะครับ
วันนี้เราก็ได้รับฟังเรื่องราวจากหลากแง่มุมหลายมุมมอง พร้อมทั้งแนวทางในการแก้ไขปัญหาดีๆมากมาย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับถอนหมุดความเสี่ยงหยุดคอร์รัปชัน สวัสดีค่ะ